สวัสดีครับ พบกับผมเชฟเจ วันนี้เรามาพบกันในช่วง Easy and Tasty อร่อยง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ทอดซอสหัวหอมเป็นเมนูสไตล์เกาหลีกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุดิบกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เราก็จะหั่นไก่ให้ได้ชิ้นขนาดตามต้องการนะ เราก็จะโรยด้วยเกลือพริกไทยนะครับ เล็กน้อย ต่อจากนั้นเราก็จะนำไก่มาชุบแป้งเพื่อนำไปทอดนะครับคลุก ทั่วๆเลยเราจะคลุกแป้งแห้งก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็นำไปลงไปชุบน้ำเย็นและคลุกแป้งให้ทั่ว หนึ่งรอบ เรียบร้อยครับ จากที่น้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็จะนำไก่ลงไป ตอนนี้ไก่เราสุกแล้วครับ เราจะพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะนำลงทอดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ไก่กรอบนานขึ้นนะครับ และขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำซอสหัวหอมกันนะครับ อันดับแรกเราก็จะใส่ตัวโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ สองช้อนโต๊ะ และ Kewpie มายองเนสไมไทยครับ สี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็เราจะใส่เลมอนประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากันครับ เราก็จะซอยหัวหอมให้เป็นแว่นนะครับ เราได้หัวหอมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ลงไปในซอสที่เราผสมไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เราคลุกเคล้าซอสเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมาทอดไก่ซ้ำอีกหนึ่งรอบเพื่อทำให้ไก่กรอบนานยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ทอดรอบที่สองนี้ทอดประมาณหนึ่งนาทีพอครับ เพราะว่ามันสุกอยู่แล้วเพื่อให้แป้งที่อยู่ข้างนอกกรอบนานยิ่งขึ้น ช่วยไล่ความชื้นออกครับทำให้ไก่แห้งและกรอบ แล้วเราจะมาจัดไก่ลงจานนะครับ พอเราจัดไก่ลงจานเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำตัวซอสหัวหอมที่เราผสมไว้เรียบร้อยนะมาราดลงไปบนไก่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูไก่ทอดซอสหัวหอมสไตล์เกาหลีเห็นไหมครับว่ามันทำง่ายมาก เพราะว่าเป็นเมนูที่ใครๆก็สามารถทำได้นะครับ หืมหอมชวนทำให้อยากกินแล้วครับผมเดี๋ยวจะไปทานแล้วนะครับ อืม ขอตัวไปทานต่อก่อนนะครับ